อ่ะสวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพนแฟนเพจทุกคนนะคะมื้อนี้ คลิปนี้สิเป็นคลิปการสังเกตเลข สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอ่ะนี่นะคะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง จะส่งผลไปที่รางวัลที่หนึ่งของงวดถัดไปหรือว่าสองตัวล่างของงวดถัดไป เราสิมาเบิง อันนี้เราจะเก็บสถิติตั้งแต่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ สามตัวหน้า นี่ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นสองศูนย์หก สองศูนย์หกส่งมา ของงวดถัดมาก็คือศูนย์กับหก งวดถัดมาเป็นศูนย์สามเจ็ดก็มา ทั้งบนทั้งล่าง อันงวดนี้เจ็ดสองสอง เจ็ดสองสองมามาบนอย่างเดียว งวดนี้เป็นห้าสามสอง ก็มาบนอย่างเดียว งวดนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ก็มาทั้งบนทั้งล่างก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง งวดนี้สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งมาบนอย่างเดียว งวดนี้ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็มาล่างบนไม่มา งวดนี้สามแปดเก้า สามแปดเก้าก็มาล่างอย่างเดียวบนไม่มา งวดนี้สามตัวหน้าหนึ่งแปดหนึ่งก็จะมาบนคือเลขหนึ่ง ล่างคือเลขแปด งวดนี้สามตัวหน้าหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าก็มาล่างสองตัวมาบนหนึ่งตัว งวดนี้ห้าเจ็ดเจ็ดก็มา บนหนึ่งตัวล่างหนึ่งตัวคือเลขเจ็ด งวดล่าสุดที่มาเมื่อกี้ก็คือก่อนหน้านี้เออสี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์มามาศูนย์บน ส่วนงวดนี้ง่ายมากนี่เลขหนึ่งตัวเดียว เลขหนึ่งไม่มาบนก็มาล่างหรือมาทั้งบนทั้งล่าง เก็บไว้ ไปพิจารณากันนะคะนี่ตามสถิติที่เก็บมาตั้งแต่หนึ่ง ตุลาหกหกจนถึง วันที่ วันที่หนึ่งเมษายนหกสิบหกออกมาแล้ว ก็ยังเข้าบน ส่วนงวดนี้ง่ายๆเลยนี่ตองหนึ่ง บ่บนกะล่าง บ่นั่นก็มาทั้งบนทั้งล่าง ลองดูพี่น้อง คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ